แต่เดิมเคยมีเป๊ปซี่และน้ำแข็ง ก่อนข้าจะไป เจ้ายังเหลือน้ำแข็งอยู่นี่นา ในหมดทั้งเป๊ปซี่และน้ำแข็ง เจ้าจะทำใจอย่างไร
ด้วยความเสียใจของเธอครับ
พูดถึงเป๊ปซี่นะมันเป็นของกูโอ้ยสองแก้วนะพวกมึงกินของกูไปหมดเลย เกิดมาไม่เคยมีใครแย่งกูกินได้เลยนะเป๊ปซี่ของกู ชีวิตของกูนะกูซื้อมากินนะ เป๊ปซี่ฉันนี้ มีสองแก้ว พวกมึงกินไม่รู้จักคืน กูก็ไม่รู้จักจะเป็นยังไงกูจะไปซื้อก็ได้อีกชีวิตของกูเป๊ปซี่นะเฮ้ยแล้วไม่มีใครขายกูจะกินก็ไหนและชีวิตของกู ใครกินกูซื้อให้กูคืน ซื้อให้คืน กู เดี๋ยวชีวิต คือ มันสนุกสนานกันแม่ชีวิตที่ทำด้วย ไม่คิดว่าสมองวันนี้ กูปลอดโปร่งนี่ ไง สมองมันปลอดโปร่งนักหนาแน่เนี่ย พอละแป๊บซี่สองแก้วด้วยกูเล่นแต่อะไรต่ออะไรไปหมด สารพัดสารปีให้กูทำ ชีวิต พอละ ไม่ต้องขยันตีนักหนาหรอกนะเฮ้ยวัน นี่ เอาจะออกมาได้หรือยัง
โอ้โหยังไม่ไปอีกเหรอ
ให้ทำนู่นทำนี่ขี่สุดยัง
ใครเขาจะไปทำอะไรแบบนั้น อุ้ย แล้วเธอจะมาตามฉันอยู่คนเดียวเนี่ย เธอเป็นอะไรเนี่ย
โอ้ย ไม่ต้องถามนั่งหนาดอกตามก็ตามลองก็แล้วถามก็แล้วพูดก็แล้วจ้าอะไรกันเว้ย
เขาฟังออกที่ไหนแล้วไปพูดอะไรแบบนี้
ฟังไม่ออกนะ
เขาเนี่ยฟังกันไม่ออก
ฟังออกไหม ไหนเห็นไหม ปราจีนบุรีนั่นมันอยู่ที่โคราช
เดี๋ยวก่อน ติดตรงไหน ติดจริงเหรอ แล้วทำไมเมื่อวานผมมาจากโคราช400 กว่ากิโลเลย
ขาย400 กว่าโล
ผมเนี่ย
แกไปทางไหนมา400 กว่าโลฉันไม่เห็นถึง ฉันแค่200แกไปอ้อมไหนมาเลยเหรอวะ ขับกันมาอยู่แมบแมบ ตามมาอยู่แมบแมบ เอ็งแวะไปไหนมา
แวะไปหาซื้อหมูกระทะมาให้เธอกิน
เอาเห็นเห็นได้กินเหรอ
เห็นเห็นเหรอ
เออ เห็นเห็นได้กิน
ไว้กินคืนนี้
พูดจริง พูดจริง
ไว้กินคืนนี้
เย้ นั่น ฉันขอโทษทีเด้อเวลาฉันทำมาแล้วฉันมีห่วงเพื่อนฉัน เพื่อนฉันเยอะจ้ะ บุคลากร ในครอบครัวฉันเยอะ
ไว้กินคืนนี้แล้วกัน
จะพูดเบาๆเด้อแต่เพื่อนฉันได้ยิน
พี่นุ่น
นี่แก้วที่3แล้ว คอยดูที่หนูจะได้กินจักนิดไหมเอา คุณนะจ๊ะ จ้าแม่ โป้งไม่ต้องเล่นด้วยกัน โป้ง
ดำดง หิวน้ำอ่ะ
ฉันมีน้ำจ้ะ
กินได้เหรอ
กินได้ ฉันกินมาแล้ว 3-4 แก้วไม่เป็นไรดอก กินมาแล้วอิ่มเลยเนี่ยน้ำ อร่อยไหม ฉันลองกินเบิ้งไปเลย ฉันลองชิมดึง
ไม่ได้
แน่กินเถอะ ฉันกินอิ่มแล้วฉันแค่ว่าพูดเล่นเฉยๆฉันกินอิ่ม 2-3 แก้วเขาให้ฉันมานะฉันกินแล้ว
กินแล้วนะไม่ต้องห่วงใช่ไหม
จ้า
กินแล้วเสียงใสเลย
กินน่ะฟองฟอดเลยเนาะ ใส่เป็นขวดใหม่ๆนั่นน่ะ เปิดดังฟิตเนี่ย
เธอพูดเหมือนอยากกินเลยอ่ะ
ใครเขาอยากกินฉันกินอิ่มแล้ว ถามใครเขาดูก็ได้ฉันได้มา2แก้วฉันกินอิ่มตุเลย เดี๋ยวจริง เอาเขาคุยอะไรกับเธอน่ะเธอลองหันไปคุยทิ้ง
ใครสายตาผมสั้นนะครับ ผมอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ฮะ
อืม
เธอเป็นอะไรหรือเปล่า ใครเรียกอะแม่สุเหรอ
นู่นนู่นนั่นนั่นแม่โอ๊ยแม่คุยนะแม่คุย
ใครอะ ฮะ อะไร หมดตังค์เหรอแม่ตังค์หมดแล้ว ไม่ใช่ตังค์ นะอะไรเหรอ เธอเป็นอะไรอ่ะ
ฉันเป็นในนี่จ้ะฉันกดไหลย้อนจ้ะ
คอเย็นเจี๊ยบเลย
นั่นเด็ ฉันวิ่งมากเลยว่ะ วิ่งมากก็จะอากาศมันเย็น
ลำดง เธอไม่ได้อยากกินน้ำถูกไหม
ไม่ได้อยากกินแต่ฉันกินอิ่มแล้วลองถามเถอะฉันได้มาสองแก้วฉันกินอิ่มตุเลยในท้องมีแต่น้ำ
ถามใคร ถามใครอีกอะ
นัวต้องถามพี่ข้างหน้าเขา ถั่ว ที่เขาบอกกันอะ
ไหน ไม่เห็นมีเลย
ลองดูลองดูลองหันไปดูถั่ว
ไหนล่ะ
ลองหันไปดูอะ
คนไหนล่ะพี่หันนี่
ข้างหน้านั่นน่ะ
หันจนหมด
มาเชยค่ะ
ครบรอบแล้วเนี่ย
ลองดูลองดูใหม่ลองดูใหม่ ข้างหน้านั่นพี่เขาใส่เสื้อลายดอกกันนะเธอ
เสื้อลายดอกซ้ายหรือขวาล่ะ
ขวาเธอนั่นน่ะ
ขวาเธอ
ขวามือขวาเธอรู้จักมือขวาไหมฉันจะพูดให้ฟัง
พี่
เอาไปเถอะฉันไม่กินหรอก ฉันไม่รู้สึกอยากแล้วฉันอิ่ม
เธอเป็นอะไรเนี่ย
เฮ้ยฉัน เอาไปเถอะฉันหาย
แต่ฉันไม่อยากอยู่กับเธอเธอต้องปล่อยฉันไป
เป๊ปซี่ไปอันนึงแล้วนะ
งั้นเราไปด้วยกันเลยถ้าอยากเป็นแบบนี้
ได้ที่นี่ เอา พาไปซื้อเป๊ปซี่ได้ด้วย น่ะ